สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านก็กลับมาเจอกันอีกครั้งครับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สามธันวาคมหกสาม ก็เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ล่วงหน้านะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับนะอาทิตย์นี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีล้วนๆนะครับ คู่แรกครับก็เป็นการพบกันระหว่างเจ้าสุดหล่อออสตึกแดงครับจะพบกับเจ้ากสิกรนายกเอกสลาครับ ส่วนคู่ที่สองก็เป็นการพบกันระหว่างเจ้าฉลามขาวตมสี่ครับจะพบกับเจ้าวรพลเกชชนันท์ครับคู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับ ส่วนคู่ที่สามครับก็เป็นการพบกันระหว่างเจ้าเฟสเอราวันครับจะพบกับเจ้าเพชรประภาสอโสภิตครับคู่นี้จะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับ ส่วนคู่เอกครับก็เป็นการพบกันระหว่างเจ้าเฟอร์รารี่แฟร์เช็คครับจะพบกับเจ้าทักษิณเล็กสจเปียกอุทัยครับคู่นี้จะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์เริ่มไปใจกันเลยนะครับคู่แรกครับก็เป็นการพบกันระหว่างเจ้าสุดหล่อออสตึกแดงครับจะพบกับเจ้ากสิกรนายกเอกสลาครับคู่นี้จะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสี่ปอนด์ครับ เจ้าสุดหล่อออสตึกแดงครับครั้งนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสจารุวรรณครับอยู่ในจังหวัดศรีสะเกษครับ ตัวนี้เป็นมวยสูงยาวรูปร่างดีครับเขาในเหนียวแน่นครับเดินหน้าท้าชนครับนะประเภทถอยหลังหกล้มครับนะ ชงชกสนุกนะครับ มีลูกเข่าโยนนำแล้วก็วงในก็มีไล่แขนกดแขนขวางหน้าดันแทงครับนะข้อแขนแข็งแรงครับนะแต่ว่าเป็นนักมวยที่อาวุธมวยน้อยครับทรงมวยไม่สวยงามครับ โครงเคลงครับนะไอคิวมวยสมองมวยจะน้อยไปหน่อยแต่ว่าหัวจิตหัวใจดีครับนะวันนี้ก็จะได้เปรียบรูปร่างช่วงชกที่สูงลอยกว่าเห็นแน่นอนครับสำหรับเจ้าสุดหล่อครับ มาดูครับสามความหลังของเจ้าสุดหล่อครับก็มี ชนะคะแนนเจ้าเพชรนาเยียครับสิทธินายกอนงครับและก็มาแพ้คะแนนเจ้าเพชรพระแสงเล็กครับสอโชคมีชัยและครั้งล่าสุดนี่ก็มาแพ้คะแนนเจ้าพระแสงเล็กสอโชคมีชัยอีกครั้งครับส่วนคู่ชกก็คือเจ้ากสิกรนายกเอกสลาครับครั้งนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ค่ายสอโชคมีชัยครับอยู่กับตู่ท่าสลานะครับนะ ตัวนี้เป็นมวยขวาครับประเภทเล็กพริกขี้หนูนะครับอาวุธมวยครบเครื่องครับนอกได้ได้ดีครับอาวุธมวยหลากหลายนะวงนอกก็มีลูก เตะได้หนักทั้งซ้ายทั้งขวาครับมาวงในก็มีไล่แขนกดแขนขวางหน้าดันแทงครับมีสู้เข่าครับไอคิวมวยสมองมวยดีครับเหลี่ยมเชิงดีครับนะสลับเจ้ากสิกรครับ มาดูครับสามความหลังของเจ้ากสิกรครับก็มี ชนะคะแนนเจ้าสุดหล่อเพชรเกตเพชรครับคู่ชกในวันนี้ครับนะและก็มาแพ้คะแนนเจ้าภูมิใจไทยสสปกรและครั้งล่าสุดนี่ก็มาแพ้คะแนนเจ้ายอดบงงามไดมอนด์เก้าแปดครับ คู่นี้ครับเคยชกกันมาเลยครับปลายปีที่แล้วก็วันนั้นก็ชกวันที่สิบสี่เดือนธันวาหกสองนะครับ ชกกันที่ลุมพินีนะครับวันนั้นก็ชกกันได้สนุกนะครับนะคู่ขี้สูสี แล้วก็เจ้ากสิกรนี่ก็อาศัยครับนะเหลี่ยมเชิงครับไอคิมวยสมองมวยที่เหนือกว่าก็เบียดเอาชนะไม่ได้ครับครั้งนี้ก็เป็นการแก้มืออีกครั้งของเจ้าสุดหล่อครับครั้งนี้ก็ชกที่ช่องเจ็ดสีครับ วันนี้ครับ ผมก็ยังชอบไปที่เจ้ากสิกรครับนายกเอกสลาครับนะ ผมมองว่าเจ้ากสิกรนี่ไอคิวมวยสมองมวยครับจะเหนือกว่าครับส่วนเจ้าสุดหล่อครับวันนี้ก็จะได้เปรียบรูปร่างช่วงชกที่สูงลอยกว่าเห็นแน่นอนครับนะ แต่ว่าเจ้าสุดหล่อนี่เป็นมวยที่ว่าอาวุธมวยน้อยครับนะ ทรงมวยไม่สวยงามครับโครงเคลงครับนะอาวุธถนัดอาวุธหลักของเจ้าสุดหล่อก็คือลูกเข่าในครับนะ ซึ่งเข้าไปที่เจ้ากสิกรนี่มีโอกาสนะครับเห็นตัวเห็นตังครับมีโอกาสขยับขยายได้นะครับเพราะว่าเจ้ากสิกรนี่ก็ วงนอกนี่เตะได้หนักทั้งซ้ายทั้งขวาครับนะวงในก็มีลูกเก็บกันอาวุธคู่ต่อสู้เก่งครับ ไม่ง่ายที่จะไปปั้มตีเจ้ากสิกรนี่ไม่ง่ายครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้ฉลาดนะครับนะ เชิงมวยนี่เหลี่ยมเชิงนี่ยอดครับสำหรับเจ้ากสิกรครับตัวเล็กครับแต่ว่า เป็นมวยที่ว่าผิวนะครับนะผิวเหลี่ยมเชิงดีครับเจ้าสุดหล่อนี่จะชนะได้ก็ต้องลุ้นไปปลายครับ ซึ่งเจ้ากสิกรนี่ก็ ประเภทที่ว่าปอดใหญ่ปลายแรงครับนะไอ้ตัวนี้หมดไม่เป็นครับมีก๊อกหนึ่งก๊อกสองก๊อกสามตลอดครับ คู่แรกครับ ฟันธงครับเบื้องต้นครับยังชอบครับนักมวยที่เคยชนะมาอย่างเจ้ากสิกรครับคิดว่าวันนี้คงไล่ไม่จนครับน่าน่าจะเป็นหนังเหมือนเดิมครับนะ คู่แรกครับเปิดหัวทำทุนครับชอบไปเจ้ากสิกรนายกเอกสยาจะย้ำแค้นเอาชนะเจ้าสุดหล่ออีกครั้งครับสมาชิก เดินทางมาถึงคู่ที่สองครับก็เป็นการพบกันของเจ้าฉลามขาวตมสี่ครับจะพบกับเจ้าวรพลเกียรติชัชนันท์ครับคู่นี้จะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับ เจ้าฉลามขาวตมสี่ครับไอ้ตัวนี้ก็ ครั้งนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับอยู่กับเสียแขกครับนะค่ายใหญ่ค่ายมาตรฐานครับนะไอ้ตัวนี้ก็เป็นมวยขวาครับประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องครับนะตั้งรับจับทางเตะขวาต่อยขวาครับมวยจังหวะสองครับนะประเภทเตะและพับเทแล้วขาครับไอคิมวยสมองมวยดีครับเหลี่ยมเชิงดีครับนะฟอร์มกำลังสดกำลังห้าวนะครับสำหรับเจ้าฉลามขาวครับ มาดูครับสามฟอร์มหลังของเจ้าฉลามขาวครับก็มี ชนะคะแนนเจ้าเหนือธรณีลูกวิทยาครับและก็มาชนะคะแนนเจ้าทรงกฎน้อยสอเดชันและครั้งล่าสุดนี่ก็มาชนะคะแนนเจ้าหนุ่มสุรินทร์ชอเกียรติปีนาครับเรียกว่าสามฟอร์มหลังนี่ก็ชนะรวดครับสำหรับเจ้าฉลามขาวครับส่วนคู่ชกก็คือเจ้าวรพลเกียรติชัชนันท์ครับ ครั้งนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายลูกเจ้าแม่ไซทองครับในจังหวัดบุรีรัมย์ครับนะตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายครับประเภทจังหวะฝีมือครับอาวุธมวยครบเครื่องครับเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธหนักแรงทุกลูกครับนะต้นๆในรุ่นน้ำน็อกได้นะครับสำหรับเจ้าวรพลครับ มาดูครับสามฟอร์มหลังของเจ้าวรพลครับก็มี แพ้คะแนนเจ้าชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับแล้วก็มาชนะน็อกยกที่สามเจ้าฟ้ามีชัยดาบลันสารคามแต่ครั้งล่าสุดนี่ก็มาชนะคะแนนเจ้าชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับ คุณครับเปรียบเทียบกันครับเจ้าฉลามขาวก็อาวุธมวยครบเครื่องครับนอกได้ในดีครับนะส่วนเจ้าวรพลก็มวยจังหวะฝีมือตั้งรับตับทางครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับนะ วันนี้ครับผมครับชอบไปที่เจ้า ฉลามขาวตมสี่ครับนะ วันนี้ก็เจ้าฉลามขาวนี่ก็มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่กับเสียแขกครับนะค่ายใหญ่ค่ายมาตรฐานน้ำเลี้ยงดีครับนะ ซึ่งวันชกนี่ก็มีเสียแขกนี่อัดฉีดก่อนชกแน่นอนแล้วก็คอยค้ำขาหน้าเสือครับนะเรียกว่าหน้าเสือของเจ้าฉลามขาวจะเหนือกว่านะครับสำหรับการชกในวันนี้ครับนะส่วนเจ้าวรพลครับก็เป็นมวย จังหวะฝีมือที่ว่าไม่ชอบมวยเข่าครับนะ ไอ้ตัวนี้ก็เห็นเข่าไม่เห็นระเบิดนะครับสำหรับเจ้าวรพลครับ วงนอกนี่เจ้าฉลามขาวไม่เสียเปรียบครับส่วนวงในครับเจ้าฉลามขาวจะดีกว่าครับเพราะว่า เจ้าฉลามขาววันนี้ก็จะได้เปรียบรูปร่างช่วงชกที่สูงลอยกว่าด้วยครับนะ วงในนี่เจ้าฉลามขาวมีลูกเข่าในครับนะ แทงได้หนักได้แรงแล้วก็เข่าในยัดไส้ดีด้วยนะครับสำหรับเจ้า ฉลามขาววันนี้ครับชอบนะครับเจ้าไปที่เจ้าฉลามขาวครับนะชอบหน้าเสือเสียแขกครับ ชอบอ่า นักมวยที่กำลังฟอร์มสดกำลังห้าวนะครับสำหรับอย่างเจ้าฉลามขาวครับ คู่ที่สองครับเบื้องต้นครับชอบไปที่เจ้าฉลามขาวตมสี่ครับสมาชิก เดินทางถึงคู่สามครับก็เป็นรองคู่เอกครับก็เป็นการเจ้าเฟสเอราวันครับจะพบกับเจ้าเพชรภาสอโสภิตครับคู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งหลองปอนด์ครับ เจ้าเฟสเอราวันครับคราวนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเอราวันครับในจังหวัดยะลาครับตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นมวยซ้ายครับประเภทจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับประเภทเตะและพับแทแล้วขาครับนะไอคีมวยสมองมวยดีครับระยะประชิดก็มีหมัดครับมีศอกเสริมครับที่อันตรายครับเก็บกันอาวุธคู่ต่อสู้เก่งครับสำหรับเจ้าเฟสเอราวันครับนะ มาดูครับสามความหลังของเจ้าเฟสเอราวันครับก็มีชนะคะแนนเจ้าปฏิหารโพลบุญครับนะแล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าสู้ศึกสอพนุษในครั้งล่าสุดนี่ก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรชีต้า กบวัสดุพันธ์ภูเก็ตครับ ส่วนคู่ชกก็คือเจ้าเพชรนภาสอโสภิตครับครั้งนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสอโสภิตครับในจังหวัดพิจิตรครับนะนี่เป็นมวยซ้ายครับประเภทอาวุธมวยครบเครื่องครับนะนอกได้ในดีครับนะ มีลูกเตะซ้ายต่อยซ้ายที่หนักหน่วงรุนแรงครับวงในก็มีไล่แขนกดแขนขวางหน้าดันแทงครับนะระยะประชิดก็มีหมัดมีศอกเสริมครับนะหัวจิตหัวใจดีครับ ครั้งนี้ก็ เหมือนชกในบ้านครับเพราะว่ามี พี่เอกปัตตานีครับนะในอยู่ในทีมงานคนจัดนี่คอยสนับสนุนอยู่นะครับสำหรับเจ้าเพชรประภาครับ มาดูครับสามความหลังของเจ้าเพชรประภาครับก็มี แพ้คะแนนเจ้าเอกลักษณ์สอสมานกาเมนครับนะแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าสถานฟ้าอีมิเนนแอร์ในครั้งล่าสุดนี้ก็มาแพ้น็อกยกที่สี่เจ้าน่ารักปอประจักษ์ที่ช่องเจ็ดสี่ครับ คู่นี้ครับเปรียบเทียบกันครับเจ้าเฟสเอราวันก็จะได้ความสดความห้าวครับไฟสุดท้ายก็ชนะมาครับส่วนเจ้าเพชรภาครับก็จะได้เปรียบกระดูกที่ชั้นการผ่านมวยครับนะวันนี้ครับผมครับยังชอบไปที่เจ้าเฟสเอราวันครับ ผมว่าเจ้าเฟสเอราวันในไฟล่าสุดนี่ที่ชนะเจ้าเพชรชีต้ากบสุพรรณมาเนี่ย โชคดีครับนะโชคดีติดตาครับ วันนั้นก็เป็นรองเป็นรองแต่ว่าใช้ลูกศอกครับงัดเจ้าเพชรชีต้าที่แตกแล้วก็คุมรูปเกมเอาชนะมาได้อย่างสวยงามครับส่วนเจ้าเพชรภาครั้งล่าสุดนี่ก็ไปแพ้ยกที่สี่แพ้น็อกยกที่สี่เจ้าน่ารักมาวันนั้นครับเจ็บนะครับเจ็บหนักครับนะแตกตรงดั้งจมูกครับนะแตกเยอะพอสมควรครับแพ้น็อกยกที่สี่มา ก็ต้องดูครับว่าแผลเจ้าเพชรภานี่ ภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมานี่ หายดีหรือยังครับนะหายสนิทดีหรือยังครับ บางทีมันอาจจะหายแต่ข้างนอกแต่ข้างในมันอาจจะมีแบบ ช้ำนะครับนะยังเหมือนว่ายังหายไม่สนิทดีครับนะผมมองว่าเจ้าเพชรนภานี่จะเสียเปรียบตรงนี้ครับนะ และมองว่าเจ้าเพชรนภาช่วงหลังนี่โดนอะไรนะครับโดนอะไร มียุบมีอาการยุบมีอาการย่นให้เห็นตลอดครับนะซึ่งเจ้าเพชรนภานี่ก็เป็นมวยที่ว่าทรงมวยที่ว่า ออกจากอ่อนแอนทรงมวยไม่สวยงามครับวันนี้ครับเรียกได้ว่าถ้าเข้าไปที่เจ้าเฟสเอราวันมีโอกาสครับนะเห็นตัวเห็นตังครับมีโอกาสขยับขยายได้ครับนะ คู่ที่สามครับรองคู่เอกครับเบื้องต้นครับยังชอบไปที่เจ้าเฟสเอราวันครับนะชอบที่ความสดความห้าวครับอาวุธมวย ไอ คิว มวย เหนือกว่าครับนะวันนี้ครับ เบื้องต้นครับชอบไปเจ้าเฟสเอราวันมองว่าดีกว่าครับสมาชิก เดินทางถึงคู่เอกครับก็เป็นการพบกันหลังเจ้าเฟอร์รารี่แฟร์เทคครับจะพบกับเจ้าทักษิณเล็กสจเปียกอุทัยครับคู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์ครับ เจ้าเฟอร์รารี่ครับแฟร์เทคครั้งนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายแฟร์เทคครับอยู่ในจังหวัดชลบุรีครับนะตัวนี้เป็นมือขวาประเภทสูงยาวรูปร่างดีครับเข่าในอาชีพครับนะเข่าแหลมแทงเจ็บครับนะวงนอกก็มีลูกเตะขวาต่อยขวานำครับวงในก็มีไล่แขนกดแขนขวางหน้าดันแทงครับเข่าในยัดไส้ดีนะสลับเจ้าเฟอร์รารี่ครับนะมาดูครับสามฟอร์มหลังของเจ้าเฟอร์รารี่ครับก็มีแพ้คะแนนเจ้าเมืองไทยพีเคเซนชัยมวยไทยยิมครับนะแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าทักษิณเล็กเกียรตินิวัฒน์ครับคู่ชกในวันนี้และครั้งล่าสุดนี้ก็มาชนะเจ้าเมืองไทย พีเคเซนชัยมวยยิมอีกครั้งครับนะ ส่วนคู่ชกก็คือเจ้าทักษิณเล็กครับสจเปียกอุทัยครับนะครั้งนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสิทธิ์มนชัยครับในจังหวัดกาญจนบุรีครับนะครั้งนี้ก็มีสจเปียกอุทัยครับคอยสนับสนุนครับนะตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายครับประเภทตั้งรับจับทางครับนะเตะซ้ายเตะซ้ายครับมวยจังหวะสองครับนะประเภทติดและพับแทงเล่าคานะครับนะไอคิวมวยสมองมวยดีครับนะ มีลูกกระตุกลูกหักลูกเททำให้คู่ต่อสู้เสียเหลี่ยมเสียทรงแล้วก็เก็บกันอาวุธคู่ต่อสู้เก่งครับสำหรับเจ้าทักษิณเล็กครับ มาดูครับสามหลังของเจ้าทักษิณเล็กครับก็มีแพ้คะแนนเจ้าศิวกรเกตเจริญชัยครับแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าศิวกรเกตเจริญชัยในครั้งล่าสุดนี้ก็ชนะคะแนนเจ้าธนันชัยเฟเทคครับที่ช่องเจ็ดสีครับ คู่นี้ครับเคยชกกันมาแล้วครับหนึ่งครั้งวันนั้นก็ชกวันที่สิบมกราคมหกสามครับที่ศึกเกียรติเพชร เกมการชกวันนั้นก็คู่ขี้สูสีครับพลิกไปพลิกมาครับแต่ว่าเจ้าเฟอร์รารี่ก็ อาศัยเข่าในครับเบียดเอาชนะไปปลายครับวันนี้ก็เป็นการแก้มือครับของเจ้าทักษิณเล็กที่ช่องเจ็ดสีครับ วันนี้ครับผมยังชอบครับนักมวยที่เคยชนะมาอย่างเจ้าเฟอร์รารี่ครับนะ ครั้งนี้ก็เจ้าเฟอร์รารี่เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ค่ายเฟสเช็คครับ ก็ค่ายนี้ก็ค่ายใหญ่ครับค่ายมาตรฐานน้ำเลี้ยงดีครับแต่ทำมวยออกมาตัวนี่แข็งครับนะ ผมมองว่าเจ้า ทักษิณเล็กนี่โดนอาวุธหนักๆแรงไม่ค่อยได้ครับไฟล่าสุดนี่ที่ชนะเจ้าธนันชัยมานี่ก็วันนั้นก็เป็นรองครับเป็นรองสิบ สิบห้าช่วงตัวครับ ก็ขนาดชกกับเจ้าธนันชัยชกกับมวยตัวเล็กขนาดนั้นเจ้า ทักษิณเล็กยังชกได้ไม่ไม่ดีครับวันนี้ครับมาเจอกับเจ้าเฟอร์รารี่ซึ่งเจ้าเฟอร์รารี่นี่ ส่วนสูงนี่จะสูงกว่าเจ้าทักษิณเล็กอีกครับนะสูงประมาณ สูงห่างกันประมาณสัก สองถึงสาม เซนเนี่ยซึ่งเจ้าเฟอร์รารี่นี่สูงกว่าครับ วันนี้เจ้าเฟอร์รารี่นี่วงนอกเนี่ยเจ้าเฟอร์รารี่ไม่เสียเปรียบนะครับนะประเภทที่ว่าอาวุธเตะหนักต่อยแรงครับนะวงในเจ้าเฟอร์รารี่ดีกว่าครับเพราะว่าเจ้าทักษิณเล็กนี่เป็นมวยที่ว่าไม่ชอบวงในอยู่แล้วครับนะเห็นเข่าเหมือนเห็นระเบิดเช่นกันครับสำหรับเจ้าทักษิณเล็กครับนะ ซึ่งเจ้าเฟอร์รารี่เสียเปรียบคือว่าเจ้าเฟอร์รารี่นี่ก็หายไปนานแค่เท่านั้นครับนะ แต่ว่าการหายไปนานนี่ถ้าซ้อมอยู่ที่ค่ายใหญ่ค่ายมาตรฐานอย่างเฟอร์เทคนี่ผมมั่นใจว่าว่าถ้านักมวยที่ไม่ดีเนี่ยเขาไม่ปล่อยออกมาครับนะ วันนี้ครับเบื้องต้นครับนะ ยังชอบไปที่เจ้าเฟอร์รารี่ครับนักมวยเคยชนะมาครับนะ วงนอกเฟอร์รารี่ไม่เสียเปรียบกับวงในครับเจ้าเฟอร์รารี่ดีกว่าครับนะวันนี้ก็เจ้าเฟอร์รารี่ได้เปรียบรูปร่างช่วงชกที่สูงไวกว่าเห็นด้วยครับ วันนี้ครับ ฟันธงครับเบื้องต้นครับคู่เอกครับชอบไปที่เจ้าเฟอร์รารี่แฟร์เทคครับจะย้ำแค้นเอาชนะเจ้าทักษิณเล็กสจเปียกอือไทยอีกครั้งครับสมาชิก สรุปครับมวยรักมวยชอบครับทีเด็ดเซียนใต้ช่องเจ็ดสีอาทิตย์นี้ครับนะคู่แรกครับชอบปริเจ้ากสิกรนายกเอกสลาครับส่วนที่สองครับชอบปริเจ้าฉลามขาวตอหมอสีครับ ส่วนคู่ที่สามครับชอบปริเจ้าเฟสเอราวันครับนะส่วนคู่เอกครับชอบปริเจ้าเฟอร์รารี่แฟร์เทคครับเรียกว่ายิงแดงกันเลยนะครับอาทิตย์นี้ครับนะชอบแดงยกมุมครับ ก็มาถึงครับมวยรักมวยชอบทีเด็ดเซียนใต้ครับสองตัวเน้นๆครับนะ ชอบครับมากๆครับชอบพระเจ้าฉลามขาวตอหมอสีครับนะแล้วก็อีกตัวครับชอบพระเจ้าเฟอร์รารี่แฟร์เทคครับนะสองตัวเน้นๆครับฉลามขาวเฟอร์รารี่ครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ